การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอดีกว่าเป็นแล้วรักษาจริงไหมคะคุณ วันนี้หม่องพาไปรู้จักอาหารเสริม superfood ราชินีแห่งป่าอเมซอนนะคะ acai berry นะ ที่เลื่องลือว่าต้านอนุมูลอิสระได้สูง แล้วก็ลดเสี่ยงโรคในผู้สูงอายุนะคะ ถ้าจะทานจะต้องเลือกยังไงนะเขาสกัดกันวิธีไหนแล้วได้ผลดี เดี๋ยวในคลิปนี้หม่องพาคุณไปเช็คพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ acai berry เนี่ยเป็นหนึ่งในสุดยอดผลไม้ที่เรียกว่า superfood นะคะ หรือที่เรียกว่า acai berry เนี่ยค่ะมีคุณค่าของสารอาหารที่อัดแน่นนะ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีรวมกันหลายชนิดมากนะ ไม่ใช่แค่วิตามินซีนะ ยังมีสารในกลุ่มแอนโทไซยานิน ฟลาโวนอยด์แล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ จากข้อมูลพบว่าถ้าเทียบฟลาโวนอยด์ที่อยู่ใน acerola cherry เทียบกับ acai berry พบว่า acai berry มีสูงกว่าเยอะนะ ถ้าเราอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะสารกลุ่มฟลาโวนอยด์เนี่ยจัดเป็นสาร antioxidant นะคุณสามารถเข้าไปจัดการกับอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการที่จะคอยแย่งชิงอะตอมของเซลล์ปกติเนาะทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายเรา ถ้าเป็นมากๆเข้าค่ะ ก็จะทำให้เราเกิดโรคเสื่อมต่างๆ หรือว่าโรคชราที่เราเห็นนี่แหละ ความน่าสนใจของฟลาโวนอยด์ก็คือว่าเขาสามารถที่จะจัดการกับอนุมูลอิสระได้หลายกลไกมากนะคุณกลไกแรกนะคะ เข้าไปจัดการกับอนุมูลอิสระโดยตรงเลย เป็นกลไกที่ยับยั้งอนุมูลอิสระโดยการให้อะตอมไฮโดรเจนนะคะทำให้อนุมูลอิสระเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นพอเขาเสถียรขึ้นค่ะ เขาก็จะไม่ไปแย่งอะตอมของเซลล์ปกติ ก็ทำให้สามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ปกติของเราได้ กลไกที่ 2 เป็นการยับยั้งอนุมูลอิสระนะคะ โดยการกำจัดไอออนโลหะที่เป็นปัจจัยไปเร่งให้เกิดอนุมูลอิสระอีกทีนะคะ เรียกง่ายๆว่าสามารถไปลดการเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระของร่างกายของเราได้นั่นแหละ กลไกที่ 3 เป็นการทำงานร่วมกับเอนไซม์บางชนิดทำให้สามารถที่จะช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายได้นะคะ ดังนั้นการที่ acai berry เนี่ยเขาสามารถกำจัดอนุมูลอิสระได้หลายกลไกเนี่ยค่ะ ข้อดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะจัดการกับอนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกายเราหลาย ๆ แบบได้ทำให้ถูกเรียกว่าเป็นผลไม้ที่มากสรรพคุณทางสุขภาพนะคะ อย่างถ้าเราไปดูรายงานเนี่ยค่ะ เราจะพบว่า acai berry เนี่ยสามารถต้านการอักเสบลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของการเกิดไขมันในเลือดสูงผิดปกตินะคะ รวมถึงช่วยการทำงานของระบบประสาทแล้วก็สมองด้วยนะคุณแถมการทดลองในสัตว์เนี่ยยังพบว่าเขายับยั้งเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะ ด้วยความที่ acai berry เนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ แต่การที่เขาจะเกิดความเสื่อมก่อนที่เราจะทานเข้าไปเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะ ดังนั้นการเลือก acai berry เนี่ยค่ะต้องดูที่วัตถุดิบดูที่ขบวนการผลิตด้วย เพราะว่าจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ช่วยคงคุณค่าของผลิตภัณฑ์ให้มากที่สุดนะคะมองหาข้อมูลอยู่พอสมควรก็ไปเจออาหารเสริม acai berry ที่เขาว่าได้จากอาซาอิเต็มผลนะผ่านกรรมวิธีการ freeze dry ก็คือทำแห้งแบบเยือกแข็งนะคะเพื่อคงคุณค่าของสารอาหารไว้ เป็นวิธีการถนอมอาหารแบบเดียวกับนักบินอวกาศนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเสื่อมไป ซึ่งหมองว่าเขาน่าสนใจนะคะ อาหารเสริมที่หมองว่าเนี่ยก็คือสูตรนี้ค่ะลูน่านะคะ ในสูตรนอกจากจะมี acai berry แล้วเขายังมี camu camu extract ด้วยนะ สารสกัดจาก camu camu เนี่ยค่ะก็เป็นสารที่ดีตัวหนึ่งเลย มีงานวิจัยเขาเปรียบเทียบปริมาณวิตามินซีจาก camu camu กับ acerola cherry นะคะ พบว่า camu camu มีปริมาณวิตามินซีสูงกว่า acerola เนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะ คือ camu พอเขามีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงแล้วนะคะ ก็ทำให้เขาสามารถลดการอักเสบแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคของความเสื่อมต่างๆ ได้ดี จริงๆ acai berry เนี่ยหมองเริ่มเห็นหลายแบบแล้วนะ มีสมูทตี้แบบผงแบบน้ำคั้น แต่หนึ่งอย่างที่ทำให้หมองรู้สึกว่า acai berry ของลูน่าเขาน่าสนใจ ก็คือกรรมวิธีการผลิตที่เขาจะคงคุณค่าสารอาหารไว้ได้ดีแล้วเนี่ยค่ะ แคปซูลของเขาเนี่ยยังทำจากเส้นใยพืชนะคะ ซึ่งเป็นการป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไม่ให้ถูกทำลายจากการสัมผัสโดยตรงกับอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะคงคุณค่าของสารออกฤทธิ์ไว้ได้ดี แคปซูลเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะมองให้ดู แคปซูลสีม่วงแบบนี้นะหมองว่าดีค่ะ เม็ดไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะหมองทานวันละ2แคปซูลนะก็กลืนง่ายนะ1ขวดเนี่ยมี60 แคปซูลนะคะ ทานได้ 1 เดือนราคาก็อยู่ที่ 1,590 บาท หมองแนะนำให้ไปดูที่เพจนะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ คือบางเดือนลดถึง 40-50% เลยนะคะ ก็มีทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ติดต่อทางไลน์ก็ได้ พออายุมากขึ้นมองรู้เลยว่าสุขภาพตัวเองไม่เหมือนเดิมนะคะทำงานเยอะขึ้นพักผ่อนน้อยลง การจะกู้ให้สุขภาพกลับมา fresh เหมือนเดิมมันทำได้ยากเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ตอบโจทย์หมอง เพราะว่าเน้นสารต้านอนุมูลอิสระ pure ๆเลย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาตินะคะ มาช่วยป้องกันความเสื่อมต่างๆ เพราะว่าเราต้องยอมรับนะว่าโรคของความเสื่อมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากการที่อนุมูลอิสระเหล่านี้แหละค่ะ อย่างการพักผ่อนน้อย การทานอาหารที่ทำลายสุขภาพนะ ขนมควันฝุ่นมลพิษต่างๆล้วนเป็นตัวการของการเกิดอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลย พอเราอายุมากขึ้นนะคะ การกำจัดอนุมูลอิสระของเราทำได้ยากแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่จะป้องกันการเกิดโรคในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันสูงนะ โรคหัวใจลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง แล้วก็อีกหลายโรคเลย จริงคนที่เริ่มสุขภาพไม่ดีเริ่มเจ็บป่วยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทานได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพอย่างโรคไตอย่างเงี้ยค่ะหมอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่ก่อนนะก่อนทาน คุณที่กำลังมองหาอาหารเสริม superfood นะเพื่อเป็นทางเลือกในการต้านอนุมูลอิสระนะ หรือกำลังมองหาอาหารเสริมผลไม้อื่นที่มีความคล้ายกับ acerola cherry เนี่ยค่ะมองว่า acai berry สูตรเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผลิตจาก acai berry เต็มผล หรือว่าใครที่ทานสูตรนี้อยู่แล้วนะคะ อย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ